สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกเก๋งจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ที่เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกไว้ที่บ้านค่ะ มีออกดอก1ต้นนะคะ นอกจากมีเก๋งจีนนะคะ ก็จะมีพวกกุหลาบหินนะคะ พวกไม้ใบที่สามารถชำใบได้นะคะ และนี่ก็เป็นยิมโนนะคะ ที่เขาบานจะหุบแล้วนะคะ แต่ก็ลองผสมเกสรดูนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ชอบบรรยากาศที่บ้านนะคะ กำลังแตก ใบใหม่นะคะ มุมที่วางก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณ แดดรำไร อันนี้ก็เป็นบอนสีนะคะที่ผ่าน ไรแดงมานะคะ ผ่านศึกไรแดงมาก็ทำการฉีดน้ำยาล้างจานแล้วก็ใส่ผงสตาร์เกิลจีไว้ด้วยนะคะ เขาก็มีอาการดีขึ้นแล้วก็แตกใบใหม่ ส่วนฝั่งนี้ก็พามาดูบอนสีชิ้นผ่าหัวนะคะ ที่เขาเริ่มแตกใบแตกยอดนะคะ เห็นได้ชัดเจนนะคะ วันนี้ก็ผ่านไปประมาณ1เดือนกว่าๆนะคะ คิดว่าอีกสักครู่ก็น่าจะสามารถเปิดฝาแล้วก็แยกต้นไหนที่เขาสูงประมาณ5เซนติเมตรแล้วก็แยกออกมาปลูกนะคะ ในกระถางเล็กๆได้เลยนะคะ แต่ว่าก็จะวางทิ้งไว้สักพักก่อนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระถางที่ เราผ่าหัวแบบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ทาปูนแดง แล้วก็ลงปลูกที่ดินเลยนะคะ ตอนนี้สังเกตว่าเขาก็เริ่มแทงยอดแทงใบแล้วนะคะ สักพักก็คิดว่าเขาน่าจะขึ้นเป็นแบบฟอร์มกอนะคะ เพราะว่าตาเขาเยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยิมโนนะคะ กำลังสวยนะคะ ก็จะมีต้นวัชพืชปะปนมาบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ